สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พักจะมาแนะนำแอปน่าใช้ใน iPhone เครื่องนี้ที่พักใช้เป็นประจำนะ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่ในเรื่องของ productivity ที่จะเป็นแอปที่ทำให้เราสามารถจัดการ manage ชีวิตของเราได้ดียิ่งขึ้น จะมีแอปเกี่ยวกับ mindfulness หรือว่าแอปที่จะช่วยดูแลสุขภาพจิตใจของเราให้ดียิ่งขึ้น แอปเกี่ยวกับการอ่านหนังสือการลงทุน แล้วก็แอปที่พักไว้ใช้หารายได้เสริมแล้วก็ช้อปปิ้งด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย สำหรับหมวดแรกที่อยากจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดเกี่ยวกับ productivity จะเป็นแอปที่ช่วยเกี่ยวกับการทำงานของเรานะ แอปแรกเลยที่พักใช้เป็นประจำทุกวัน แล้วก็อยากจะพูดถึงที่สุดนะคะ ก็คือแอปนี้เลย Forest Forest เนี่ยก็จะเป็นแอปที่ช่วยให้เราไม่ใช้มือถือนะ เหมาะสำหรับเวลาที่เราต้องการจะโฟกัสกับการทำงาน อย่างเวลาที่พักทำงานในที่ทำงานในทุกวันเนี่ยพักก็จะมี focus hour อยู่นะคะ คือคนเราอ่ะจริงๆไม่สามารถโฟกัสได้ตลอดทั้ง แปด ชั่วโมงที่อยู่ในที่ทำงานหรอกนะ สมองเราอ่ะจะมีพลังมากที่สุดในวันหนึ่งอ่ะพักว่ามากสุดแค่สี่ชั่วโมงก็เต็มที่แล้วค่ะ กับการทำงานที่ใช้พลังงานสมองแล้วก็โฟกัสจริงๆ เพราะฉะนั้นทุกเช้าที่พักรู้สึกว่าพักจะทำงานที่สำคัญเนี่ยพักก็จะ set timer ในแอปโฟกัสอันนี้ไว้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลื่อนเวลาได้ตรงแถบตรงนี้เลย ส่วนมากพักก็จะเซตไว้ที่ สี่สิบห้า นาทีนะคะแล้วก็กด plant ทีเนี้ยเราก็จะไม่สามารถใช้โทรศัพท์เราได้เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถ setting ได้นะว่าจะมีแอปไหนที่เราอนุญาตให้ใช้ได้ระหว่างที่เราเปิด focus mode อันนี้ไว้นะคะ อย่างเช่นตัวพักเองอ่ะก็จะเปิดแอป phone เวลาที่มีใครโทรมาเราสามารถรับได้นะคะ แล้วก็แอป Message เวลาที่เราต้องการใช้ โอ ที พี อะไรเงี้ยก็สามารถรับได้ค่ะ นอกนั้นพวกโซเชียลมีเดียหรือว่าแอปช้อปปิ้งอะไรอื่นๆทั้งหมดพักก็จะบล็อกไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ในช่วงเวลาที่เราโฟกัส สี่สิบห้า นาทีนี้ก็จะเป็นการบังคับตัวเองให้ต้องโฟกัสกับงานจริงๆค่ะ แอปเนี้ยเป็นแอปที่ช่วยพักได้มากเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวพักเองพักรู้สึกว่าพักก็เป็นคนที่สมาธิสั้นประมาณนึงนะคะ การที่มีแอปเนี้ยช่วยมันก็ทำให้เราแบบเออจะเอื้อมไปหยิบมือถือแล้วก็เออหยิบไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ก็จะวางไว้เหมือนเดิมแล้วก็กลับมาทำงานต่อค่ะ แล้วแอปเนี้ยก็ยังมีอะไรสนุกๆให้เล่นด้วยนะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราปลูกต้นไม้ได้ครบ สี่สิบห้า นาทีแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญค่ะ แล้วเหรียญนั้นน่ะก็สามารถเอาไปซื้อต้นไม้ใหม่ๆได้นะ นี่ค่ะในช็อปของเขาก็จะมีต้นไม้น่ารักน่ารักมากมายให้เราเลือกเลย ก็สามารถเลือกต้นที่ชอบได้เลยนะคะ ส่วนตัวพักเองก็เก็บครบ หนึ่งพันสองร้อย coin แล้วพักก็ได้ซื้อเจ้าดอกเดซี่นี้มาแล้วนะ นอกจากนี้ก็ยังมีการปลูกป่าจริงๆด้วยค่ะ คือเราสามารถใช้ coin ที่เราเก็บได้ในแอปเนี่ยไป donate ให้กับทีมของเขานะคะ แล้วทีมของเขาอ่ะก็จะไปปลูกป่าจริงๆบนโลกใบนี้นะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ช่วยส่งเสริมความ sustainability ในโลกนี้ด้วย แอปต่อไปที่พักใช้เป็นประจำเลยนะคะ ก็คือแอปตัวนี้ค่ะ Reminder แอป Reminder อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปที่พักทำ widget ไว้บนหน้าจอหลักของพักเลยนะ เพราะว่าเป็นแอปที่พักใช้ในการเตือนตัวเองตลอดเวลา เพราะว่าพักเป็นคนขี้ลืมนะคะ ก็ตัวแอป Reminder เนี่ยพักจะใช้คู่กับ Apple Watch ของพักด้วยนะ เวลาที่พักจะจดเนี่ยพักก็จะทำแบบนี้เลย เราเซตคีย์ลัดไว้แล้ว Reminder อย่าลืมเอา นมกล่องไปที่ทำงานด้วย แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เวลาที่เราใช้ Apple Watch เนี่ยส่วนมากก็จะใช้เป็นการพูดเอาเนาะเขาก็จะแปลงเป็น text ให้เรานะคะ แล้วสิ่งที่พักพูดเนี่ยมันก็จะ memory เข้าในแอป Reminder แล้วพอเรามาเปิดใน iPhone ของเราใน widget ที่พักใส่ไว้ตรงหน้าจอเลยเนี่ยมันก็จะขึ้นมาค่ะว่าอย่าลืมเอานมกล่องไปที่ทำงานด้วย แล้วทุกครั้งที่พักหยิบมือถือขึ้นมานะพักก็จะเห็นอันเนี้ยมันจะทำให้เตือนเราแล้วก็ไม่ลืมนะคะ แอปต่อไปที่พักใช้บ่อยก็คือแอป Task ค่ะ แอป Task อันเนี้ยเป็นแอปของ Google นะคะ ก็จะใช้ร่วมกับ Google Ecosystem ของพักนะ เพราะว่าอย่างที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้ใช่ไหมพักใช้ Google Ecosystem ในการทำงานนะคะ ก็จะใช้ทั้ง Gmail Google Calendar Google Task Google Meet Google ทุกอย่างนะคะ ใช้ร่วมกันมันก็เป็นระบบที่ช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมาก ๆ เลยนะพักเคยทำวิดีโอไว้ด้วยแล้ว ถ้าใครสนใจก็กดไปดูในลิงก์ด้านบนนี้ได้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเป็นระบบของ Google ค่ะ อย่างเช่นอันนี้เปิดเข้ามาในแอป Task ของพักนะคะ ก็จะมีเรื่องการจ่ายบัตรเครดิตนะ อันนี้พักตั้งเป็น Task Auto ไว้นะคะ ก็คือตั้งในวันที่ตึ๊ดๆของทุกเดือนนะ มันก็จะมี Task นี้เด้งขึ้นมาให้เราค่ะ แล้วแอป Task เนี่ยมันก็จะลิงก์กับ Google Calendar ของพัก คือพักก็เป็นคนที่เปิด Calendar ทุกวันเวลาทำงานใช่ไหมเวลาที่เราเปิดคอมแล้วเปิด Calendar มา เราก็จะเห็น Task ที่เราเมมไว้ในมือถือต่างๆเนี่ยอยู่ด้านข้างของ Calendar ของเราค่ะ มันทำให้เวลาที่เราจะเริ่มวันใหม่ของการทำงานเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามี task อะไรที่เราต้องทำบ้างในวันนี้เนาะ แอปต่อไปที่พักอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือ OneDrive แอปนี้เลย OneDrive เนี่ยก็จะเป็น cloud ที่เอาไว้เก็บข้อมูลนะคะ ก็เหมือนกับ iCloud หรือว่า Google Drive อะไรต่างๆเนาะแต่ส่วนตัวที่พักใช้ OneDrive เนี่ยเพราะว่าค่า subscription มันค่อนข้างถูกนะ เพื่อนๆลองไปเทียบกับเจ้าอื่นๆดูได้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือฟังก์ชันอัปโหลดรูปโดยอัตโนมัตินะ ตั้งแต่พักใช้วิธีนี้อัปโหลดรูปจากโทรศัพท์เราขึ้นไปเก็บไว้ใน OneDrive อะก็รู้สึกว่าชีวิตสะดวกสบายมากๆนะคะ ทุกครั้งที่เราต่อ Wi-Fi มันก็จะอัปโหลดรูปของเราให้ทั้งหมดเลย โดยที่เราไม่ต้องกังวลเวลาที่เราจะลบรูปในมือถืออีกต่อไปนะคะ เพราะว่าทุกอย่างได้ถูกเก็บไว้ใน OneDrive หมดแล้ว ซึ่งวิธีที่เราจะเซตค่าอัปโหลดรูปอัตโนมัตินะคะ ก็ง่ายมากๆเลย ให้เราไปชี้ชื่อของเราที่อยู่ด้านบนนะ เสร็จแล้วก็กด setting นะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ Camera Upload เสร็จแล้วเราก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเราอยากจะอัปโหลดตลอดเวลาแบบคนที่ใช้เน็ตมือถือ Unlimit ใช่ไหมเราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะ ใช้ Cellular Data ในการอัปโหลดได้ แล้วก็อยากจะอัปโหลดวิดีโอด้วยหรือเปล่าเนี่ย ก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ แอปสุดท้ายในหมวดของ productivity นะคะ ก็คือแอปนี้ Notion ค่ะ Notion เนี่ยก็เป็นแอปที่พักใช้จัดการชีวิตของพักในทุกๆ ด้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานการทำ YouTube แล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยนะคะ ซึ่งพักก็จะเก็บข้อมูลในด้านต่างๆ แบ่งไว้เป็นหมวดหมู่แบบนี้นะ ก็จะมีการตั้งเป้าหมายของเราใช่ไหมมี Second Brain Meal Planner มีอ่านหนังสือมีอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ที่พักอยากจะมาแนะนำทุกคนเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ค่ะ Second Brain อันนี้ก็จะเป็น Database ที่พักสร้างไว้นะ เอาไว้ capture หรือว่าเก็บความคิดที่พักอยู่ดีๆ ก็ผุดขึ้นมาได้นะ บางทีเรามีแบบไปเจออะไรมาแล้วเรามีไอเดียเกี่ยวกับธุรกิจ เรามีไอเดียเกี่ยวกับการจะเล่นกับลูก กิจกรรมของลูก หรือเรามีไอเดียที่เราอยากจะเอามาพัฒนาตัวเอง หรือเรามีไอเดียที่อยากจะนำมาใช้กับทีมของเราในที่ทำงาน หรืออะไรพวกนี้ไอเดียที่เราบางทีเจอในหนังสือ เจอในคลิป เจอในอะไร ต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตอะถ้าเราไม่จดไว้มันก็จะหายไปแล้วมันก็จะลืมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่พักปิ๊งอะไรขึ้นมาเนี่ยพักก็จะจดลงมาในนี้เลยค่ะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกจะจดจริงๆอะพักก็จะลิงก์กับ Apple Watch ไว้เช่นเคยค่ะพักก็จะมีคีย์ลัดของพักนะที่กดแล้วก็เรียกแอป Notion ขึ้นมาแล้วเราก็พูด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 เข้าไปค่ะ เขาก็จะมาเก็บใน Database อันนี้ให้เราค่ะ มาที่หมวดที่ สอง กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ mindfulness หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใจของเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแอปแรกที่พักอยากจะพูดถึงนะก็คือแอปนี้เลย Holy Bible ค่ะ หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าพักเป็นคนคริสต์ใช่ไหมพักก็จะมีการอ่านไบเบิลอันเนี้ยทุกเช้านะคะ อย่างอันเนี้ยเปิดแอปมาหน้าแรกนะ ก็จะมีถ้อยคำหนุนใจประจำวันนะ อย่างวันนี้ก็อันนี้ใช่ไหมมัทธิว คนที่โศกเศร้าก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับการหนุนใจนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะในพระคัมภีร์ไบเบิลมันก็จะมีอะไรต่างๆที่หนุนใจเราหรือว่าแบบ cheer เรา up ในแต่ละวันนะ แล้วก็จะมีเรื่องของการเพิ่มความขยันขันแข็งให้กับเราด้วยเนาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปเปิดอ่านกันได้นะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อหรือว่าอะไรหรอก คือถึงแม้เราจะไม่ได้เชื่อแต่ว่าเราก็อ่านมันก็จะได้ประโยชน์อยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้อะไรที่รู้สึกว่าเป็นถ้อยคำแห่งความฉลาด เป็นแบบความล้ำลึกของโลกใบนี้นะ พักแนะนำให้อ่านเล่มที่ชื่อสุภาษิตนะคะ เขาก็จะมีความเป็นไปของโลกอ่ะเดี๋ยวพักยกตัวอย่างให้ดูดีกว่าอ่ะอย่างเช่นข้อนี้ ความต้องการของคนเกียจคร้านก็มีอยู่ แต่จะไม่ได้อะไรเลย ส่วนความต้องการของคนขยันจะได้รับการตอบสนองอย่างจุใจ <laughs> ก็เป็นสิ่งที่เตือนจิตใจเราเนาะอ่ะอย่างข้อนี้มีคนที่ทำทีว่ามั่งคั่งแต่ไม่มีอะไรเลย และมีคนที่ทำทีว่ายากจนแต่มีทรัพย์สมบัติมากมาย อะไรแบบเนี้ยพาก็เป็นคนที่ชอบอ่านเล่มสุภาษิตนะทุกคนเพราะรู้สึกว่ามันเป็น wisdom อะ wisdom ภาษาไทยคืออะไร คือแบบความเฉลียวฉลาดเหรอ แต่มันก็ไม่เชิงความเฉลียวฉลาด มันเป็นเหมือนแบบว่าความเข้าใจในความเป็นไปของโลกใบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะอ่ะแอปต่อไปในหมวดหัวข้อ mindfulness นะ คือแอปนี้ค่ะ Day One แอปนี้เคยพูดไปหลายรอบแล้วนะ แอปนี้เป็นแอปของการจด journal นะคะ ซึ่งพักก็ได้ซื้อ subscription ของเขาเป็นรายปีไปเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น journal ของพักนะคะ เดี๋ยวต้องเบลอไว้นะ เพราะว่าความลับหน้าที่พักชอบที่สุดนะคะ ก็จะเป็นหน้า calendar หน้านี้ค่ะ ซึ่งพักอาจจะเซฟรูปอย่างน้อย หนึ่ง รูปต่อ หนึ่ง วันไว้ในแอปนี้เสมอเนาะ เวลาที่เรามาเปิดหน้า calendar นี้ดูเนี่ย เราก็จะพอรู้เลยว่าช่วงไหนของชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะ วันนั้นไฮไลท์ของวันนั้นคืออะไรนะอ่าอย่างเช่นช่วงนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่น ช่วงนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้เป็นต้น ช่วงนี้หยุดยาวอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็จะเห็นหมดเลยว่ามันมีความเปลี่ยนแปลง มีความพัฒนาอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้างนะคะ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ชอบมาก ๆ เลยก็คือฟังก์ชัน on this day ค่ะ คือถ้าเราใช้แอปนี้ไปหลาย ๆ ปี หรือว่า import ข้อมูลมาจากที่อื่น ๆ อย่าง Instagram Facebook อะไรเงี้ย มันก็สามารถลิงก์กันได้นะคะพักก็ import ข้อมูลจาก Instagram เข้ามานะ ซึ่ง Instagram พักเล่นมาเป็น สิบ ปีแล้วใช่ปะเราก็จะเห็นว่าในวันวันนั้นอะเราโพสต์อะไรบ้างนะคะ ถ้าเรากดเข้าไปดูใน on this day เนี่ย ก็จะเห็นว่า อ๋อ ปีที่แล้ววันนี้ของปีที่แล้วเรามีงานฉลองวันเกิดของเพื่อนในทีมกันอยู่เนาะ เมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ ไปกินสเต็กเนื้อ เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ววันนี้พักทำซูชิอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ก็สนุกดีเมื่อเราได้มองย้อนกลับไปในอดีตในชีวิตของเรานะว่าผ่านอะไรมาบ้าง มีแอปหนึ่งที่พักไปเจอมาแล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ ชื่อแอปนี้ค่ะ Finch แอปเนี้ยก็เป็น habits tracker อันหนึ่งที่จะช่วยให้เราแบบเหมือน motivate ตัวเองในการที่เราอยากจะทำ habits อะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่นเราอยากจะอ่านหนังสือ สิบ หน้าในทุกวัน หรือว่าเราอยากจะออกกำลังทุกวัน หรือเราอยากจะเดินรอบหมู่บ้านทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแอปนี้ก็จะเป็นแอปที่ช่วยเรา track ได้ค่ะ โดยที่เขาก็จะมีอะไรน่ารักน่ารักให้เราแล้วก็เหมือนแบบให้กำลังใจเราอยู่ตลอดเวลานะ อย่างเช่นตอนเนี้ยเปิดขึ้นมาเขาก็จะถามเราว่า how are you feeling right now ใช่ไหมแอปเนี้ยพักยังไม่เคยใช้นะคะ แต่รู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันน่ารักมาก แล้วก็เพิ่งโหลดมาวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูค่ะ อันนี้ก็เป็น default ที่เขาเซตมาให้พักนะ เขาบอกว่าจริงๆแล้ว habits ของเราอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เลย อย่างเช่นอันเนี้ยที่เขาแนะนำมาก็คือให้ยืดหลังวันละหนึ่งครั้ง ยืดแบบระหว่างทำงานแล้วมันเมื่อยอะไรเงี้ยก็ให้ลุกขึ้นมายืดนะคะ หรือว่าแบบให้หายใจเข้าออกลึกๆ สาม ครั้งอะไรเงี้ยแค่นี้ก็เป็น habits ในการดูแลตัวเองที่เราสามารถทำได้นะ แอปต่อไปที่ใช้เป็นประจำเลยที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ wellness อะไรพวกนี้ต่อเนื่องมานะคะ ก็คือแอป Health ของ Apple ค่ะ ซึ่งแอปเนี้ยพักก็จะใช้ร่วมกับ Apple Watch อีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าพักใส่ Apple Watch นอนทุกวัน ก็จะช่วย record ในเรื่องของการนอนว่าเรานอนครบกี่ชั่วโมง แล้วก็ในตอนกลางวันเราเดินกี่ก้าว burn ไปกี่แคลอรี่อะไรแบบนี้เป็นต้น ที่พักชอบดูที่สุดก็จะมี สอง อย่างนี้แหละค่ะ ก็คือการนอนว่าเรานอนเพียงพอไหมกับการเดินว่าเราเคลื่อนไหวร่างกายเพียงพอไหม อย่าง step เนี่ยวันนี้ได้แค่ สี่พัน กว่าก้าวเองนะ จริงๆพักตั้งเป้าหมายไว้ที่ หกพัน ทุกวันนะคะ ก็ไม่ถึงอีกแล้วเดี๋ยวต้องแบบลงไปเดินลู่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็จะเป็นแอปที่พักใช้อ่านหนังสือนะคะ แอปแรกแน่นอนเลยพูดถึงบ่อยมากๆ ก็คือแอป Kindle ค่ะ Kindle ก็จะเป็นพวกหนังสือดังๆ ที่มันแบบบางทียังไม่มีแปลนะ เป็นภาษาอังกฤษพักก็จะซื้ออ่านในนี้นะคะ แล้วก็ตัว Amazon Kindle เนี่ยเขาชอบมีลดราคานะ แล้วก็บางทีก็มีแจกหนังสือฟรีด้วยนะทุกคน ถ้าเราแบบเข้าไปดูในเว็บ Amazon บ่อยๆอ่ะ บางทีหนังสือที่เราเล็งไว้บางทีเขาลดราคาแบบเยอะมากๆนะคะ ก็สามารถรอช่วงเวลาแล้วก็เข้าไปกดซื้อที่หนึ่งเยอะๆได้นะ ซึ่งแอปอ่านหนังสือทั้งหมดที่พักจะพูดถึงเนี่ยพักก็ใช้ในทั้งมือถือร่วมกับ iPad แล้วก็ร่วมกับ e-reader ที่พักมีด้วยนะ คืออย่างมือถือเนี่ยพักอาจจะไม่ค่อยได้อ่านบ่อยนะ แต่ก็จะอ่านเวลาแบบ on the go อย่างเช่นแบบเราออกไปอยู่ข้างนอกเราไม่มี iPad แล้วก็แบบนั่งรอรถหรือว่านั่งรอลูกหาหมอพักก็จะเปิดอ่านในมือถือนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาที่พักอ่านบ่อยที่สุดอะก็จะเป็นก่อนนอน ซึ่งก่อนนอนอะพักก็จะอ่านใน e-reader ที่เป็นแบบ e-ink นะ มันก็จะอ่านแล้วสบายตากว่า หรือว่าถ้าอยู่ในรถหรือว่าอยู่ที่ร้านกาแฟหรือว่าอยู่ที่ไหนที่เราอยู่ข้างนอกแล้วเรามี iPad อยู่อะพักก็จะอ่านใน iPad ค่ะ แอปต่อไปของการอ่านหนังสือนะก็คือแอป MEB นี่เอง MEB ก็จะเป็นแอปที่พักรู้สึกว่ามีหนังสือไทยดีๆ เยอะที่สุดแล้วนะ ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดซื้อในนี้ได้ส่วนตัวพักเองอะยังไม่ค่อยได้ซื้อหนังสือไทยในแอปสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนมาเป็นแบบ e-reader ช่วงหลังๆนี้เอง ซึ่งก่อนหน้านี้พักซื้อหนังสือเป็นเล่มมาตลอดนะคะ ก็หนังสือไทยส่วนมากที่มีก็จะเป็นเล่มๆนะอยู่เต็มหิ้งที่บ้านเลย ส่งผลให้พักต้องใช้อีกแอปหนึ่งที่กำลังจะแนะนำต่อไปนี้ค่ะ ก็คือแอป VFlat แอป VFlat เนี่ยก็จะเป็นแอปสแกนหนังสือที่ดี มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คือพักทึ่งกับความสามารถในการสแกนของเขามากๆเลยมันดีกว่าแอปสแกนทั้งหมดที่พักเคยใช้มาเลยนะ คือเราสามารถเปิดหนังสือเป็น สอง หน้าแบบนี้นะคะ วางเอาไว้เสร็จแล้วใช้แอปเนี้ยสแกนปึ้งมันจะจับได้เร็วมากๆนะ เสร็จแล้วพอเรากดถ่ายปุ๊บอะเขาก็จะตัดขอบทุกอย่างออกให้ แล้วก็สแกนออกมาแยกเป็น สอง หน้าให้เราแบบนี้เลยสำหรับใครที่มีหนังสือเป็นเล่มๆเยอะๆที่บ้านแล้วอยากจะเปลี่ยนมาอ่านใน e-device พวกนี้นะ ก็สามารถใช้แอปนี้ในการสแกนได้เสร็จแล้วเราก็ใช้แอปในการอ่านต่อค่ะ ส่วนตัวพักเองก็จำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะ เพราะว่าหนังสือที่ซื้อมาที่บ้านนะมันเยอะมากๆ แล้วเราไม่ได้พกอะคือพอไม่ได้พกมันทำให้เราอ่านไม่จบสักทีนะทุกคน แล้วพอลูกนอนปิดไฟก็อ่านมืดมองไม่เห็นอ่านไม่ได้อีก แต่เดี๋ยวนี้พอมาใช้พวกเครื่องที่เป็นพวก e-ink อะมันสามารถเปิดไฟได้ก็สามารถอ่านบนเตียงตอนปิดไฟได้เลยนะคะแล้วก็ไม่แสบตาด้วย เพราะฉะนั้นพักก็เลยใช้วิธีสแกนแบบนี้เอาตอนนี้แบบสแกนไปเป็น สิบ เล่มแล้วนะ ซึ่งก็จะส่งต่อให้แอปต่อไปที่พักจะแนะนำค่ะ ก็คือแอป Pocket Book แอป Pocket Book เนี่ยก็จะเป็นแอปเก็บหนังสือที่เราสแกนจากเล่มของเราเนี่ยเก็บมาไว้ในนี้ได้ค่ะทำให้เราสามารถอ่านในมือถืออ่านใน iPad แล้วก็อ่านใน e-reader ที่ไว้ที่บ้านเนี่ยอ่านร่วมกันได้ สมมติว่าเราอ่านมือถือถึงหน้านี้พอไปเปิดใน e-reader มันก็จะอ่านต่อได้เลย อันนี้เป็นสิ่งที่พักชอบมากๆนะ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้อ่านจากเครื่องเดียว ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่ช่วยมากๆในการอ่านหนังสือนะคะทำให้เราอ่านจบได้ไวขึ้นมากๆ อีกแอปที่จะแนะนำในการอ่านหนังสือนะคะ ก็คือแอป ที เค Read อันนี้เพื่อนๆ หลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละ ก็เป็นของ ที เค Park เนาะ ก็จะมีหนังสือให้ยืม แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของ e-book เขาก็มีให้ยืมเช่นกันนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราสามารถเข้าไปแล้วก็กดอ่านได้ทุกเล่มที่มีนะ เราก็จะต้องเข้าไปจองคิว แล้วก็รอคิว พอถึงคิวของเราเราก็จะมีช่วงเวลาให้เราได้อ่านประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เราก็ต้องอ่านให้จบ แล้วเขาก็จะเอาหนังสือคืนไปให้คนอื่นอ่านต่อนะ ซึ่งหนังสือของเขาอะก็เริ่มจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีในหลายหมวดหมู่ด้วย เนี่ยอย่างเรื่องการเงินก็มีนะ อันนี้เป็นหนังสือยอดนิยม มีการ์ตูน มีงานอดิเรกคอมพิวเตอร์ จิตวิทยาพัฒนาตัวเองท่องเที่ยวธุรกิจและการลงทุนบ้านและสวน ประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้เนาะเขาก็จะมีหลากหลายหมวดหมู่มากๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูได้ แล้วเขาจะมีหนังสือฟรีที่กดเข้าไปแล้วก็อ่านได้เลยแบบเนี้ยก็มีให้เลือกอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นหนังสือที่แบบซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วหรือว่าไม่มีลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นหนังสือดังๆอ่ะก็ยังต้องจองคิวอยู่ค่ะ นอกจากนั้นเขาก็จะมีนิตยสารหนังสือเสียงแล้วก็วิดีโอด้วยนะ ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ ต่อไปในหมวดหมู่หนังสือแอปสุดท้ายแล้วนะที่อยากแนะนำก็คือแอปนี้ค่ะ Goodreads อันนี้ก็จะเป็นแอปรีวิวหนังสือนะ แต่ที่พักชอบก็คือมันจะสามารถเก็บข้อมูลของหนังสือที่เราเคยอ่านไปแล้วทั้งหมดอะค่ะ เมื่อเราย้อนกลับมาดูอะเราก็จะเห็นได้ว่าปีนี้เราอ่านหนังสือเล่มไหนไปแล้วบ้าง แล้วเราก็สามารถตั้งเป้าหมายได้ด้วยนะว่าปีนึงอะเราอยากอ่านกี่เล่ม อย่างเช่นปีนี้พักอ่านไปแล้ว แปด เล่มเป็นต้นค่ะ แล้วก็เวลาที่เรามีหนังสือใหม่ๆที่เราอยากจะอ่านเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปดูรีวิวที่คนอื่นรีวิวไว้ใน Goodreads ได้ค่ะ ต่อไปมาที่หมวดหมู่ของการลงทุนกันบ้างนะคะ แอปหลักๆที่พักใช้เลยนะในการลงทุนก็คือแอป Streaming ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเทรดหุ้นของพักนะ ซึ่งอันนี้คงไม่ได้เปิดให้ดูเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นพอร์ตของพักที่ตอนนี้ดอยอยู่ทั้งแผงเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว Tisco My Wealth ค่ะ ที่พักอะซื้อกองทุนนะ คือเวลาที่พักซื้อหุ้นเป็นตัวตัวพักก็จะใช้แอป Streaming นะคะ ก็เป็นอัน basic ของ Set Thailand เลย แต่ว่าถ้าเวลาซื้อกองทุนอะพักก็จะซื้อผ่าน Tisco เป็นหลักนะคะ หรือว่าถ้าเวลาซื้อพวกลดหย่อนภาษี S S F อะไรพวกเนี้ยบางทีพักก็ซื้อจากแอปธนาคารเลยนะ อย่าง K Plus ก็มีหรือว่า เอส ซี บี Easy ก็มีนะคะ แล้วก็จะมีแอปที่ใช้ลงทุนใน Bitcoin ก็คือแอป Bitkub นะคะ ที่พักก็ใช้อยู่เหมือนกัน ก็จะเป็นแอปทั้งหมดประมาณนี้นะในหมวดของการลงทุน ต่อไปหมวดสุดท้ายก็จะเป็นหมวดของการช้อปปิ้งนะ ตัวพักเองอะส่วนมากเลยพักจะช้อปปิ้งจากแอป Shopee เป็นหลักนะคะ เพราะว่ามีบัตรเครดิตที่ผูกกันด้วยมันก็จะได้ส่วนลดอะไรนู่นนี่นั่นเนาะพักก็จะใช้ Shopee เป็นหลัก แล้วก็หลังๆมานี้ก็มีซื้อจากแอป Temu บ้างนะคะ แต่เพื่อนๆต้องลองดูดีๆนะ บางทีของในแอป Temu มันไม่ได้ถูกเสมอไปนะคะ บางทีราคามันจะแบบขึ้นลงแล้วแต่เวลาด้วยแล้วแต่ความถี่ในการ search ของเราด้วย บางทีเราอาจจะต้องเปรียบเทียบหน่อยเนาะว่าราคาใน Temu กับราคาในแอปอื่นๆ ที่มัน base ในเมืองไทยอ่ะอันไหนที่มันถูกกว่ากันเนาะบางทีพักก็ยังรู้สึกว่าในแอปไทยหลาย ๆ อย่างก็ยังถูกกว่านะคะแล้วก็แน่นอนว่า Lazada ก็มีติดเครื่องนะ แต่ว่าใช้บ้างนาน ๆ ทีนะคะ ส่วนมากจะใช้กับช็อปที่มันไม่มีเปิดใน Shopee นะพักก็จะซื้อจาก Lazada นะคะ แล้วก็สำหรับแอป Shopee เองนะคะพักเองก็ทำ Affiliate กับ Shopee ด้วยนะคะ ก็คือแบบแปะลิงก์แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่น ซึ่งก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะ ก็ทำเท่าที่เป็นธรรมชาตินะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบพยายามจะได้รายได้จากตรงนั้นนะคะ แต่ก็คือบางทีถ้ามีอะไรมีคนถามอะไรเราก็ส่งไปแปะไปตามปกติชีวิตของเราที่มันเป็นอยู่เนาะไม่ได้พยายามอะไรเพิ่มเติมจากความปกติที่เราทำอยู่ทุกวันนะ แต่มันก็มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราแบบแทบไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย พัก plan จะทำคลิปเกี่ยวกับ Shopee Affiliate อยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูนะอย่าลืมกด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะสำหรับแอปแนะนำใน iPhone ที่พักใช้บ่อยๆนะคะ ก็ว่าเพื่อนๆน่าจะมีแอปที่ถูกใจแล้วก็ไปโหลดใช้กันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พักด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย